สวัสดีฮะเรากลับมาอยู่กันอีกครั้งนะกับช่องราชาเกลือนะ วันนี้ก็ มาในซีรี่ย์ ราชาบาร์กันอีกแล้ว คลิปที่แล้ว โดนของเข้าไปหมดตูดเลยทีเดียว นะฮะวันนี้ก็มาแก้มือใหม่ ด้วยงบประมาณอันน้อยนิดของเรา3ใบเทาสุดท้าย แดง ไม่น่าแดงแน่ๆ ผมมั่นใจ เพราะเซนส์ผมบอก ปั๊บนี่แดง2เม็ด มาน้ำเงินแดงมาน้ำเงินปั๊บมันต้องเป็นแดงแล้วเป็นอย่างนี้นี่แดงอยู่ตรงกลางมันจะบอกมาอย่างนี้ พูดไปไม่เห็นภาพ ใส่ดูเลยแล้วกันนี่ 3,000 หมดมือ I'm all in เอาใจไปเลย 3,000 เอ้ยเบาเบาลูกเบาเบาเออ โอ้ยเชี่ยแต้มเดียวชี้มาหายแล้ว พ่อมึงไอ้สัตว์2แต้มกับ9แต้มมึงบ้าปล่อยชาย โอ้โหขนาดนี้ ใจคอชี้หาย โอเคฮะ เหมือนเดิม หมดตูดเหมือนเดิม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมแก้มือ ยี่ มันไส้ว่ะ